เอาละค่ะ มาที่ stage ที่ ยี่สิบเอ็ด กันต่อเลย อยากเอาลิโอนาร์ดมานะ <laughs> มันไม่ยอมให้เอาลิโอนาร์ดมานะ เวลหนึ่งก็กดไม่ได้ แลไม่พอ เย้ stage clear ว้าว อะไรเนี่ย เราได้ครบสามมาแล้ว อันนี้ทำอะไรได้ เปิดมาสิ ลดระยะเวลาขีปนาวุธ เอามาทำไมก่อน เดี๋ยว ฉันเห็นนะ มี quest ให้รับด้วย เจสสิก้า ปุโรหิตขั้นต้น รับมาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชร โอเค เราได้บัตรสุ่มมานะ บัตรสุ่มกาชา เดี๋ยว เราต้องไปรับอีกเหรอ อืม โอเค เราไปรับก่อนก็ได้ โอเค เรารับเรียบร้อยแล้ว ไปกาชาสุ่มกันค่ะทุกคน สุ่มค่ะ ว้าว ได้สามดาวอะไร โครนี่สเก็ตบอร์ด โครนี่ มีอะไรให้เราใช้ได้บ้างเนี่ย ไหนดูซิ น้องโครนี่ ธรรมดาเราปรี โครนี่เราเป็นสายไหน สายว่องไว ตัวนี้นะ อันนี้สายไหวพริบ อันนี้สายว่องไว เปลี่ยนเถอะ เอาโคนี่ไปใส่ อันนี้สายอะไร สายไหวพริบ เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มเกราะ เปลี่ยนโคนี่นะ โอเคนะ บันทึกค่ะ มาเราไปต่อที่ stage ที่ ยี่สิบสอง กันเลย โอ้โคนี่หนู หนูพันสามเลยเหรอ โคนี่หนู หนูจะทำร้ายจิตใจแม่อย่างนี้ไม่ได้นะหนู เป็นการทำร้ายจิตใจฉันมากเลยอะ ฉันแรกฉันไม่ถึงอ่ะ อืมไม่น่าจะเสร็จง่ายอ่ะ ดูจากทรงแล้ว เย้ stage เคลียร์มาแล้ว เอาละค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย